สวัสดีครับเลาะเป็นเลาะมาแล้วนะครับเลาะเป็นเลาะ channel นะครับมื้อนี้พาพี่น้อง มาคุยกับ ผู้ดูแลโซนของโคนิลอุบลนะครับในเขตอำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีนะครับต้องขอบคุณผอ.โกวิทนะครับประธานกลุ่มโคนิลอุบลนะครับที่ส่ง รายละเอียดนะครับแล้วก็รายชื่อนะครับมาให้ผมได้นำพูดคุยนะครับกับผู้ดูแลโซนของกลุ่มโคนิลอุบลนะครับมื้อนี้พาพี่น้องมาคุยกับคุณพ่อบุญไขสวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพ่อบุญไขนามสกุล
พลคำมากครับ
โพน
พลคำมาก
อ๋อ พ่อพ่อบุญไขอยู่บ้าน
บ้านหนองไหลครับ
บ้านหนองไหล
ครับ
อำเภอเมือง
ตำบลหนองขอนอำเภอเมืองครับ
อ๋อตำบลหนองขอนอำเภอเมือง
ครับ
จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ พ่อบุญไขนี่เป็นผู้ดูแลโซน
ครับถือมอบหมายจากผอ.เพิ่นให้ดูแลโซนอำเภอเมืองครับ
โซนอำเภอเมืองแม่นบ่แล้วก็พ่อกะเลี้ยงขุน
ครับ ขุนอยู่ครับ
ขุนพร้อม
ครับ
ต้นน้ำ
ต้นน้ำก็มีเล็กน้อยครับ
ต้นน้ำก็มีเล็กน้อย
ครับ
กะตามอายุคนเลี้ยงเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
<laughs> อายุหลายปานใดแล้วพ่อซุมื้อนี้
หกสิบพอดีครับ
หกสิบปีแต่ว่าหน้ายังสดใส ส่วนมากคนเลี้ยงงัวสิเบิ่งแนวนี้พี่น้องคนเลี้ยงงัวสิบ่เบิ่งบ่เฒ่านะอืม แล้วก็เป็นคนที่ แข็งแรงนะครับเบิ่งผอ.โกวิทเป็นหลักเลยนะครับ คือพ่อบุญไขนี่นะครับหกสิบปียังแข็งแรงอยู่นะครับพ่อบอกว่าอายุหลายแล้วก็เลี้ยงไปตามอายุนี่แหละนะครับอาจจะน้อยลงแน่นะครับแต่ก็ยังมีขุนเรื่อยๆเป็นบ่พ่อ
ครับ
ตอนนี้เหลือขุนจักโต
มีเหลืออยู่สามตัวครับ
เหลืออยู่สามโตบ่
ครับ
ที่จับไปไวๆนี่มีแน่บ่
จับไปมือมือวันจันทร์นะครับตัวหนึ่ง
วันจันทร์วันนี้วันพุธจันทร์อังคารพุธได้สามมื้อเนาะ
ครับ
ตัวนั้นเป็นงัว
งัวเล่ครับ
งัวเล่บ่เอาเล่
ครับ
เล่นี่ทั้งกลุ่มส่งไปทั้งไหนพอ
เล่เนี่ยคือ คือจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วต่อไปก็คือ บ่บ่เอาเล่เข้าแล้วครับมีแต่แองกัสกับวากิวครับ
โอ้ นี่แต่แองกัสกับว่ากิวเนาะ
ครับ
แต่แสดงว่าเล่เนี่ยก็ยังเป็นแบบรุ่นแรกๆที่เริ่มขุนแม่นบ่
ครับครับมันยังบ่ทันเบิดนะ
ในกลุ่มโคนิน ต่อไปทั้งกลุ่มเฮาเนี่ยมีนโยบายจังไดในการ เลือกงัวเข้าขุนเนี่ยพอ
ก็ ก็จะให้เลือกงัวไอ้แองกัสกับวากิวเป็นหลักครับ
อืม
เพราะมันให้ผลตอบแทนดีกว่านะครับ
อืมจะแองกัสกับวากิวเป็นหลัก
ครับ
เพราะว่าในกลุ่มเฮากับมีน้ำเชื้อพ่อพันธุ์
ครับ
ของกลุ่มอยู่เนาะเจ้าฮีโร่เนาะซึ่งเป็นพ่อพันธุ์แองกัสพอผสมฮีโร่ไว้หลายบ่
ครับ ครับ ของผมมีไอ้ตัวหนึ่งแล้วก็วากิวอีกสองครับ
อ๋ออันนี้ออกลูกมาเบิดแล้วบ่
ออกลูกได้ได้วากิวตัวหนึ่งแล้วครับ
เอ้าได้วากิวตัวหนึ่งแล้วบ่โอ้ได้จักเดือนแล้ว
ครับ ประมาณสิบเดือนครับ
ประมาณสิบเดือนห้วยใกล้สิได้เข้าขุนแล้วตัวละนี่หรือเป็นตัวเมีย
ตัวตัวผู้ครับ
โอ้ใกล้ได้เข้าขุนแล้วเนาะ
ครับ
แล้วก็แองกัสเดีย
แองกัสนี่ยังได้ได้ขุนแล้วครับตัวหนึ่งนะ
อ๋อได้ขุนแล้วตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
พ่อวีระขุนว่ากับกับกลุ่มมาจากมาจากปีแล้วพ่อ
เพิ่นเข้ามาอยู่ประมาณปีกว่าครับ
เอ้าเพิ่งได้ปีกว่าเองบ่
ครับ ขายเพิ่นขายไปชุดหนึ่งครับ
โอ้ขายไปชุดหนึ่งจักโต
ขายไปสองตัวครับ
ขายไปสองโตเป็นงัว
วากิวหนึ่งแองกัสหนึ่งครับ
วากิวหนึ่งแองกัสหนึ่ง
ครับ
บัตตานีพี่น้องนะครับวากิวกับแองกัสพ่อบุญไขขายไปโดนละบ่
ตัวของผมบ่ครับ
แม่นที่ขายไปแล้วนะ
ผม ผมขายไปช่วงเมษาครับ
เมษา
ครับ
ผมสิถามพ่อแน่บัตตานีระหว่างวากิววากิวกับแองกัสแม่นบ่ที่ขายไปหรือเล่
ครับครับ
วากิวกับแองกัสแม่นบ่พ่อ
ไอ้เมษานี่วากิวครับ
วากิว
ครับต้นไอ้ต้นเดือนกุมภานั่นเป็นแองกัส
อ๋อแองกัสเนาะ
ครับ
ผมอยากถามพ่อว่าแองกัสตอนส่งไปน้ำหนักหลายปานใด
แปดร้อยสิบสองโลครับ
โอ้ยเกือบตันนี่น้อง
ครับ
แปดร้อยสิบสองกิโลบ่
ครับ
แล้วเฮาเอาไปเข้าโรงเชือดแล้วก็บ่มซากแล้ว
ครับ
เอ่อเกรดไขมันได้
สองจุดห้าครับ
สองจุดห้าโอ้แองกัสได้สองจุดห้า
ครับ ครับ
ราคาแองกัสตัวนั้นพอได้จักหมื่น
เกือบแสนครับ ขาดอยู่บ่กี่ร้อยครับ
<laughs> เกือบแสน
เพราะมันตัวใหญ่นะครับ
โอ้ตัวใหญ่อันนี้พอซื้อมาเป็นบ่
ซื้อมาครับ
ตอนแรกซื้อซื้อมาจักหมื่น
สามหมื่นสี่
สามหมื่นสี่
ครับ
แล้วค่าเลี้ยงเนี่ยพอพอเลี้ยงจักเดือนจังส่ง
ปีหนึ่งอยู่ครับ
ปีหนึ่ง
ครับ
พอประมาณการค่าอาหารได้บ่ปีหนึ่งแองกัสตัวหนึ่งที่พ่อขายไปเกือบแสนเนี่ย
น่าน่าจะน่าจะเกือบเกือบสามหมื่นแต่บ่ถึงครับ
เกือบสามหมื่นแต่บ่ถึงเอาตีเน้นๆเลยสัก
ประมาณสองหมื่นแปด
เอาตีเน้นๆเลยให้สามหมื่นเลยเนาะ
เฮ็ดตัวเลขอยู่ครับ ประมาณสองหมื่นแปดนี่ล่ะ
ประมาณสองหมื่นแปดเนาะ
ครับ
ค่าตัวงัวสามหมื่นสี่
ครับ
กระตกเป็นหกหมื่นสอง
ประมาณนั้นครับ
หกหมื่นสองมันขาดบ่จากร้อยครบแสน
ประมาณน่าจะห้าหกร้อยเท่านั้นมั้งครับ
ห้าหกร้อย
ครับ
กำไรเด้พอสองหมื่นกว่าบ่
ตัวนี้ได้สามหมื่นขึ้นอยู่ครับ
ตัวนี้ได้สามหมื่นกว่าแม่นบ่
ครับ
โอ้นี่เลี้ยงสิบเดือน
สิบสองครับ
สิบสองเดือนกะตกกำไรสักจักจักเดือนละ
ครับ
สามพันซะเนาะนี่ตัวเดียวนี่ตัวเดียวได้เนาะพ่อเนาะ
ประมาณประมาณนั้นครับ ตอนนั้นส่งตัวเดียวครับ
อืมนั่นตัวเดียวบัตตานี่อันนี้แองกัสอ่า
ครับ
ผมอยากฮู้วากิวลูกผสมวากิวบ่แม่นวากิวลอย
ว่าวากิวตัวนี้ก็ส่งตอนเมษาครับ
ตอนเมษาน้ำหนักหลายปานใดพ่อ
น้ำหนักน่าจะหกร้อยหกร้อยห้าสิบแปดโล
อู้หกร้อยกว่ากิโล
ครับ
ต่างจากแองกัสสองร้อยโล
ครับ
แล้วบัดตานี้เฮาส่งเข้าเชือดเฮาบ่มปุ๊บค่าไขมันแทรก
เจ็ดสามครับ
เกรดสาม
ครับ
น้ำหนักน้อยกว่าเกือบสองโล
ครับ
ได้ไขมันแทรกเกรดสาม
ครับ
แล้วตีเป็นราคาที่เฮาได้เลยพ่อ
ไอ้ผู้ซื้อเพิ่นให้ในราคาหนองสูงก็
ครับ
ตกกิโลละสองร้อยเจ็ดสิบแปดบาทครับ
บวกค่าไขมันแทรกอีกบ่
นี่แหละครับราคา
รวมแล้วแม่นบ่โอ้ค่าสองร้อยเจ็ดสิบแปดบ่
ครับครับ ครับ
โอ้สองร้อยเจ็ดแสดงว่าค่าค่าเนื้อพื้นฐานมันประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทแล้วค่าไขมันแทรกอู้เป็นเกือบร้อยเลยนะค่าไขมันแทรกเพิ่มเติมเข้ามาสองร้อยเจ็ดสิบแปดเลยบอกพ่อ
ครับ
แล้วได้ได้จักได้จักหมื่นตัวนี้
น่าจะประมาณแสนเอ็ดครับ
<laughs> พี่น้องเอ้ยเลี้ยงลูกผสมวากิวนะครับน้ำหนักน้อยกว่าลูกผสมแองกัสประมาณสองร้อยโลอาหารในพ่อปัตตานี
อาหาร
ได้
จำจำบ่ได้ครับก็เกือบเกือบสามหมื่นนี่แหละแต่บ่ถึงคือกัน
เกือบเกือบสามหมื่นกับประมาณเดียวกันเนาะ
ครับครับ
กับประมาณเดียวกันกตีซะเอาให้ให้สูงสุดเลยสามหมื่น
ก็คิดว่าบ่ถึงหรอกครับจำตัวเลขบ่ได้นะ
เอา พอถึงเนาะเอาผม ผมให้สูงสุดเลยเอาเออ
ครับ
ผมให้สูงสุดเลยแล้วพ่อซื้อเอ่อโตขุนนะครับมาจากจักหมื่นตอนนั้น
สามหมื่นสี่คือกันซื้อมาคู่หนึ่งกับแองกัสตัวนั้นล่ะ
สามหมื่นสี่ โมซื้อมาคู่กันแมันบ่
ครับ
สามหมื่นสี่อีกสามหมื่นเอาผมให้เจ็ดหมื่นสี่พ่อขายได้แสนเอ็ดแม่นบ่
ครับ
ป๊าดกำไรกับสามหมื่นกว่าคือกัน
ครับแต่เลี้ยงอยู่สิบสี่เดือน
เอาสิบสี่เลี้ยงเลี้ยงหลายกว่าแม่นบ่
เรื่องเรื่องนานกว่าครับ
โอ้สะพออาหารมันจังจังได้เบิดหลายซ้ำเลี้ยงแองกัสเนาะแองกัสเขาเลี้ยงสิบสองเดือนเนาะ
ครับ ครับ
อ๋อแล้วการเลี้ยงนี่ทั้งกลุ่มให้เลี้ยงประมาณจักเดือนพอจังจับส่ง
กับบ่ต่ำกว่าสิบสองครับ
บ่ต่ำสิบสองเดือนนะครับเป็นจังไดพอได้ขายไปแล้วสองโตแล้วนี่มันมีความมันมีความมั่นคงมีความรู้สึกจังใดกับงัวที่เขาขายไปที่เขาเลี้ยงนะพ่อ
ครับ ถ้าถ้าสองสองตัวหลังนี่ก็ถือว่ากำไรก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ
โอเคอยู่เนาะ
ครับ
อันนี้เฮาเลี้ยงเทื่อละโตสมมุติว่าเฮาเลี้ยงเทื่อละสองโตจังซี่ได้จับเทื่อละสองโตจังซี่เนาะ
ครับ
แล้วเลี้ยงให้มันครบให้เวียนบ่ต้องขายสุดเดือนดอกให้เดือนเว้นเดือนสองตัวเดือนเว้นเดือนสองตัวนี่คันเลี้ยงให้มันครบวงจรเนี่ยเพราะว่าอยู่ได้อยู่บ่
ก็ก็อยู่ได้ครับ
อยู่ได้ได้เนาะ
ครับ
สองเดือนกำไรจักห้าหกหมื่นจังซี่เนาะ
ครับมันเป็นงานเสริมเขานะ
สองตัว เป็นงานเสริมแม่นบ่ปกติคุณพ่อเฮ็ด
ครับเมื่อก่อนนี่เลี้ยงเอ่อเลี้ยงหมูให้ซีพีครับ
โอ้เมื่อก่อนเลี้ยงหมูซีพียังเลี้ยงอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ครับ ป่วยก็เลยเซาครับ
โอ้ป่วยก็เลยเศร้าเนาะครับโอ้เสียดายโรงเรือนเนาะ
ครับ ครับ
เอาโรงเรือน อี แวป มาเลี้ยงวากิวลอยเป็นอย่างเศร้า
เอ่อ
เขาเจ้าว่าว่ากิวลอยมันเลี้ยงยากบ้านเฮามันมันอาจสิแบบฮอนไว้เออคันโรงเรือน
ครับ
อี แวป อยู่เฮาซื้อวากิวลอยมาเฮ็ดแม่พันธุ์เออเอามาเฮ็ดต้นน้ำซะเป็นอย่าง
ทุนทุนบ่หลายคือแต่กี้ครับ <laughs>
เอาผมถามเลยผมคือผมสนใจเรื่อง อี แวป นำพอตอนพ่อเลี้ยงหมูให้ให้ซีพีน่ะได้ประมาณการเนี่ยบอกว่าค่าไฟระบบ อี แวป อ่าในการเลี้ยงหมูน่ะตกเดือนละจักจักบาท
ประมาณ สองหมื่นห้าพันครับ
ป๊าด
ต่อเดือนครับ
ต่อเดือนแม่นบ่
สองหมื่นห้าพัน เพราะมีสองหลังนะครับ
โอ้โอ้โอ้ก็หลังละหมื่นกว่าเนาะหลังละหมื่นสองกว้างยาวเท่าใดปอ
ครับ ก็กว้างกับ
สิบกว่า
ประมาณแปดเมตรยาวยาวก็แปดสิบ
แปดเมตร แปดสิบเมตรโอ้โหค่าไฟตกประมาณหมื่นสองที่ผมถามว่าแม่นหยังดอกผมผมเห็นเขาเลี้ยงหมูแล้วในระบบ
ครับ
อี แวป แล้วผมไปเบิ่งงัวพวกวากิวลอยบ้านเฮาเนี่ยลางเทื่อมันมันมันเลี้ยงยากขนฟูแน่มันฮ้อนไวแน่จังซี้นะ
ครับ
ก็เลยมีความคิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดเฮาเอาวากิวมาขุนใน อี แวป มันสิคือบ่
ครับ
ผมคิดไปไกลพุ่นเด้
ครับ ถ้าเลี้ยงจำนวนหลายก็น่าจะคุ้มอยู่ครับ
ก็น่าจะคุ้มเนาะเฉลี่ยเฉลี่ยไปจังซี่เนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
แปดสิบเมตรเอาแปดสิบเมตรซ้ายขวาเนาะก็ห่างคอกกะกว้างจักสามเมตรต่อโตนี่มันก็ได้ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบโตอยู่เด้เนาะ
ครับ
สิเลี้ยงขุนวากิวแท้ๆเอออันนี้นอกเรื่องพ่อ
ครับ ครับ
ผมถามเพื่อเป็นความรู้นะครับระบบอี
ครับ
แวป นะครับว่าแต่เราโรงเรือนมันมันมันใช้ค่าไฟหลายปานใดนะครับเอ่อที่นี่นะครับส่วนของงัวขุนพ่อก็ยังดำดำดำเนินการเลี้ยงอยู่นะครับตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่สามโต
ครับ
ส่วนแม่พันธุ์ตอนนี้เหลือจักโตนะพ่อ
ประมาณสามแม่สี่แม่นี่แหละครับ
สามสี่แม่เนาะก็ยังใช้น้ำเชื้อที่กลุ่มโคนินเฮานี่แนะนำเนาะเพราะว่าต่อไปเห็นผอ.บอกว่าสิให้เน้นเป็นวากิวแม่นบ่พ่อ
ครับ ก็ครับ ครับ ครับ ครับ
แล้วของพ่อก็สิเปลี่ยนเป็นวากิวเบิดอยู่บ่ต่อไปในผสมนะ
เปลี่ยนครับ เพราะว่ามันก็เห็นแล้วว่าไอ้ผลตอบแทนมันดีกว่า
มันต่าง ผลต่างแทนต่างกันเนาะ
ครับ
น้ำหนักน้อยกว่า
ครับ
ถ้าเลี้ยงซ้ำๆกันอาจจะกินน้อยกว่าก็ได้
ครับ
เนาะเรื่องเรื่องกินน้อยกว่าอยู่เนาะ
กินน้อยกว่าอยู่ครับ ครับ
แต่ว่า
แต่เลี้ยงนานกว่าท่าน
เลี้ยงนานกว่าแต่ว่าผลลัพธ์ออกมาคือมันได้ขายตัวละเป็นแสน
ครับ
นี่พ่อได้แสนเอ็ดบ่พ่อ
แสนเอ็ดครับ
แสนเอ็ดแล้วในกลุ่มเฮาเนี่ยว่าคนที่อุบลเนี่ยมีผู้ใดเฮ็ดได้หลายกว่าแสนเอ็ดอยู่บ่พ่อ
มีอยู่ครับ
มีอยู่แม่นบ่
ครับ
โอ้ประมาณเท่าใดพ่อตัวหนึ่ง
มันแสนเอ็ดคือกันแต่ก็ปลายมันก็เพิ่นก็หลายกว่า
โอ้
ละแสนสองก็มีครับ
มีผู้ใดเฮ็ดถึงแสนสามแล้วบ่
แสนสามนี่ยังยังอยู่ครับบ่ทันเห็น
ยังบ่ทันเห็นแม่นบ่โอ
ครับ หรือห้รือผอถึงอยู่ก็บ่จักเพราะเพราะเพิ่น
เห็นว่าผอได้แสนสาม
เพราะว่าเพิ่น เพิ่นได้ก่อนหมู่นะเพิ่นได้เกรดสี่ก็
โอ้
ก็จำตัวเลขบ่ได้
แม่น แม่นเพราะว่าประมาณแสนสามเด้ของเพิ่นได้เกรดสี่
ครับครับ
แล้ว คือการการทำเป็นกลุ่มแล้วก็ลงทะเบียนมันก็ดีไปอย่างหนึ่ง ผอแล้วว่า ผมจะไปนำลูกแม่นี่ล่ะเอาเข้ามาขุนอีกตัวที่ได้เกรดสี่ นี่คือข้อดีของการลงทะเบียนเนาะ
ครับ ครับ
คือกันในลักษณะ พี่น้องเฮาตอนนี้คนในอุบลบ่สามารถที่จะ เปิดรับสมัครสมัครสมาชิกในช่วงนี้นะ แต่ผอ.บอกว่าเดือนตุลาเนี่ยจะเปิดรับสมาชิก
ครับผม
แล้วสหกรณ์ต่างๆพวกหนองสูงพวก โพนยางคำนะครับหรือว่าจะเป็นทั้งสหกรณ์ที่เขามีมานานแล้วเนี่ยเขาบ่ทันเปิดรับสมาชิกคือกันตอนนี้
ครับ
แต่ว่าพี่น้องเฮานี่กำลังสิตายแล้ว เลี้ยงงัว พื้นบ้านลูกผสมบามันโค้งดีๆอยู่ ลูกตัวผู้ตัวหนึ่งเขามาซื้อ หกพัน เจ็ดพัน สี่พัน ห้าพัน มันไปบ่ได้พอ
แม่นครับ
เขาก็เลยสนใจโคนิลอุบลตอนนี้ คือบางคนมีงัวแม่พันธุ์อยู่สามตัวสี่ตัวเขาอยากร่วมเครือข่ายในการเป็นผู้ผลิตวัวต้นน้ำก็คือเอาน้ำเชื้อวากิวของกลุ่ม ไปผสมแม่งัวเขา แล้ว ลงทะเบียนไว้ ลงทะเบียนไว้ว่ามีจักโตผสมมือใดออกมือใด แต่ว่าผอ.แล้วว่าให้ผมเฮ็ดผู้เดียวบ่ได้ต้องมีตัวแทนโซนนะครับเพิ่นก็ส่งตัวแทนในเขตเมืองมากก็คือพ่อบุญไข
ครับ
วิธีการที่พี่น้องเฮาในเขตอำเภอเมืองจังหวัดอุบลเนี่ยอยากจะร่วมเป็นเครือข่ายผลิตงัวต้นน้ำให้กับคนในอุบลเนี่ยเฮ็ดจังใดเนี่ยพ่อเอาตอนนี้ ง่ายๆเลย
ก็ ทางกลุ่ม ทางกลุ่มจะเปิดรับสมัครช่วงเดือนตุลาครับ
เมนอันนั้นรับสมัครสมาชิกเนาะ
ครับ
สมาชิกถาวรแต่ตอนนี้ผอ.บอกว่าให้ร่วมเป็นเครือข่ายผลิต วัวต้นน้ำให้ก็คือให้ติดต่อพ่อบุญไข
ก็ก็ได้อยู่ครับ
ในเขตเมืองนะ
ครับ
ท่านมีแมงว่าจักโต ท่านมี โตพ่อผสมจักโตท่านต้องติดต่อพ่อบุญไขเด้อ เขตเมืองอุบลติดต่อพ่อบุญไขนะครับสอบถามรายละเอียดต่างๆว่ามีแม่พันธุ์อยู่สองตัวสามตัวนะครับพร้อมผสมหรือมันขึ้นมือใดต้องมาลงทะเบียนกับพ่อก่อนแม่นบ่
กับผมหรือกับคุณวิระก็ได้ครับ
อ๋ออันนี้มีสอง
มีสองคนครับ
มีสองคนในเขตอำเภอเมือง
ครับ
แล้วม่วงสามสิบเดี๋ยวของผู้ใดวะตอนนี้ดูแล
ห้องสามสิบมันก็จะมีคนดูแลอยู่
อ๋อมีคนดูแลอีกเนาะตอนนี้พ่อมี
ครับ
ผู้ดูแลสองคนเนาะในเขตเมืองเนาะ
ครับ
ส่วนของคุณวีระเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งคลิปต่อไปนะครับก็
ครับ
ผู้ใดที่สนใจเด้อนะครับอยากร่วมเครือข่ายนะครับผลิตวัวเป็นวัวต้นน้ำนะครับตอนนี้ยังเป็นวัวต้นน้ำนะครับ ติดต่อพ่อบุญไขนะครับเบอร์โทรพ่อบุญไขจำได้บ่
จำได้อยู่ครับ
เบอร์โทร
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
ห้าแปดห้า
ห้าแปดห้า
หนึ่งเจ็ดสามห้า
หนึ่งเจ็ดสามห้าเนาะเขตอำเภอเมืองเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
โคนินอุบลเขตอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีพี่น้องเขาถามมาหลายทั้งหนองขอนทั้งนี่ละ เลยหนองไหลไปนี่ละเพิ่นถามมาหลายคนอยู่นะครับ
ครับ
แล้วก็หลายอำเภอก็ถามมาเดี๋ยวผมจะทยอยนะครับทยอยทำให้ทุกโซนที่ดูแลนะครับสมาชิกโคนินอุบลในจังหวัดอุบลนะครับสิไปให้เบิดเลยเพิ่นส่งรายชื่อมาให้ผมเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับนี่คือรายชื่อนะครับพี่น้องนะครับนี่แต่ว่าผมจะต้องไปคุยอย่างสี่ละนะครับ เพื่อความมั่นใจนะครับเพื่อความมั่นใจเนาะบางคนเห็นผมลงคลิปไป บอกว่าสมาชิกขายงัวขุนได้ตัวละแปดเก้าหมื่น ได้ตัวละแสนก็มีเพิ่นคอมเมนต์มาเด้ต้มเพิ่นว่า <laughs> ต้มต้มก็ให้ท่านต้มอยู่นั่นแหละเนาะ
ครับ
แต่ว่าคือพ่อบุญไข่นี่เฮ็ดได้แล้วแม่นบ่
ก็เฮ็ดได้หลายคนแล้วครับ
เฮ็ดได้หลายคนและสมาชิก ของโคนินอุบลในเขตเมืองมีจักคนพ่อ
ที่ขุนอยู่นี่มีประมาณสี่ห้ารายครับ
โอ้แค่นั้นเองบ่พ่อ
ประมาณนี้ครับ
โอ้ แล้วเครื่องอ่าแล้วไอ้ที่ผลิตลูกงัวเดี๋ยวพ่อต้นน้ำเนี่ย
ลูกงัวก็ก็มีอยู่คือกันครับ
บ่หลาย
ก็ยังบ่หลายครับ
ยังบ่หลาย ฟังเด้อโอกาสดีมาแล้วพี่น้องนะครับผู้ที่ถามผมผู้ที่สนใจนะครับตอนนี้มี แม่งัวพื้นบ้านเป็นลูกผสมบามันนะครับลูกผสม แองกัสชาโลเล่นะครับ หลังคนปล่อยทิมนะครับบ่เป็นราคาบ่อยากบายนะครับแต่ว่าหลังคนก็หาทางออก คือผมบอกไปเนาะ หาทางออกก็คือนี่แหละอยากร่วมเครือข่ายโคนินอุบลนะครับในเขตอำเภอเมืองอุบล นะครับติดต่อพ่อบุญไข่ได้เลยนะครับ สมาชิกยังบ่หลายนะครับคนขุนก็ยังบ่หลายนะครับนี่สามสี่คนสี่ห้าคนเนี่ยขุนร่วมกันพอยี่สิบตัวอยู่บ่พอ
น่าจะพออยู่ครับ
น่าจะพออยู่
ครับ
แต่ก็ทะเวียนอ่าแล้วก็ทยอยแบบหมุนเวียนจับไปแม่นบ่พอตามรอบมันเนาะแล้วก็เบิ่งตามอายุการขุนน้ำ
ครับครับ ครับ ครับ
นะครับนี่ มั่นใจ กับโคนินอุบลอย่างไรเนี่ยพอผมถามเนี่ย
ถ้าถามว่ามั่นใจก็มั่นใจครับเพราะก็ขายมาหลายปีแล้วครับ
ขายมาหลายปีที่ผ่านมานี่พ่อก็เลี้ยงวัวพื้นบ้านมาคือกัน
ครับ บ่เคยพื้นบ้านครับ
บ่เคยพื้นบ้านเลยบ่
ครับ
บ่เคยเลี้ยงวัวมาเลย
บ่ครับ
เอาอยู่ดีๆ
เพราะว่า ออกจากฟาร์มซีพีก็ เห็นเขาเลี้ยงงัวตัวนี้ก็เลย
โอ
ว่าบ่ได้ใช้หญ้าก็เลย
้ อืมอืม
ผมบ่มีแปลงหญ้าผมก็เลย
อืมอืมอืม
ลองไอ้งัวขุนพรีเมียมนะครับ
อืมบ่มีแปลงหญ้า
บ่มีครับ
แต่ว่าแต่ว่าอยากเลี้ยงวัว
ครับ
เออเลี้ยงวัวเลี้ยงวัวโดยไม่ต้องใช้หญ้า
ครับ
กลับมาเจองัวขุนเกรดพรีเมียมของโคนิน
ครับ
อยู่ได้แม่นบ่พ่อ
อยู่ได้ครับ
ก็ ขอบคุณพ่อบุญไขหลายๆเด้อ มาเว้าถึงนะครับการเลี้ยงงัว เนื้อเกรดพรีเมียมนะครับคือ สิ่งที่ผมพูดไปนะครับ บ่จำเป็นจะต้องเป็นโคนินอุบลในพี่น้องนะครับแต่ว่าอยากให้พี่น้องชาวงัวเฮาหาทางออกในการเลี้ยงงัวอยู่ขณะนี้นะครับ บางที่งัวบามันมันบ่เป็นราคา งัวเนื้อตลาดงัวเนื้อเขียงมันบ่เป็นราคานะครับ ก็ยังเอางัว เขียงมาสมแม่พันธุ์อยู่นั่นละนะครับ ออกมามันก็ ถ้ามันบ่เป็นราคาช่วงพีคๆคือหว่าง สามสี่ ปีเนี่ย มันก็อยู่ประมาณ อย่างลูกตัวผู้ตัวนึงก็อยู่ประมาณ เจ็ดพัน แปดพัน นะครับแต่ว่าลองเปลี่ยนแนวนะครับมาเลี้ยงงัวเนื้อคุณภาพนะครับหรือว่างัวเนื้อเกรดพรีเมียมพวกวากิวพวกแองกัสแนวนี้นะครับ ในเมื่อตัวอย่าง ผมพามาคุยมาสัมภาษณ์ให้รับรู้รับทราบแล้วนะครับก็ลองเอาความรู้ตรงนี้นะครับไปปรับเปลี่ยนพัฒนาบ่ได้ขายให้โคนินนะครับแต่ก็เขามีเนื้อคุณภาพนะครับมีงัวคุณภาพนะครับสามารถที่จะขายมองใดก็ได้ ต้องเลี้ยงให้มันอ้วนเนาะพ่อเนาะ
ครับ
<laughs> พ่อก็ต้องเลี้ยงให้มันอ้วนคือกันเนาะ
ครับ
ที่สำคัญนอกจากอ้วนคือเกรดไขมันแทรกนั่นอยู่ที่สายพันธุ์นะครับ พัฒนาต่อเนื่องนะครับแล้วก็เรียนอยู่เรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะครับบางคนที่คอมเมนต์มาว่าต้มนะครับ เฮ็ดได้บ่นะครับ กะ ใกล้ขึ้นจังสั้นล่ะเนาะนะครับมันก็อยู่ในมันก็อยู่แค่นั้นนะครับคือการเลี้ยงงัวสมัยใหม่มันต้องศึกษาต้องพัฒนา ต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะครับเอา ก็ถือว่าเป็น เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่ให้ความรู้นะครับแล้วก็เอา เอาบุคคลที่ดูแลโซนของโคนินอุบลในเขตอำเภอเมืองเนี่ยมาบอกกล่าวพี่น้องกันนะครับที่ติดตามรับชม เลาะเป็นเลาะ channel นะครับ เบอร์โทรพ่อบุญไขอีกจักรอบเนี่ยนะก่อนทิมท้าย
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์ แปด เก้า
ห้าแปดห้า
ห้า แปด ห้า
หนึ่งเจ็ดสามห้า
หนึ่ง เจ็ด สาม ห้า ต่อไป ก็อาจจะมีคนอาโทรหาพ่อนี่ หลายขึ้นกว่าเก่าเด้อพ่อเด้อ
ครับ
<laughs> ก็สมมติเป็นเครือข่ายเขานั่นแหละสมมติเป็นสมาชิกหรืออาจจะมาสอบถามเป็นความรู้เนาะขอบคุณพ่อ ขอบคุณพ่อบุญไขหลายๆนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ พี่น้องอีกรอบอีหลีนะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ ท่านที่สนใจถามเข้ามานะครับผมก็ตามให้ทุกโซนของโคนินอุบลนะครับพอกันคลิปใหม่นะครับสวัสดีครับ